เทื่อละจากโล
มันได้สองร้อยกว่าโลนี่แหละวันนี้มันสามร้อยเก้าสิบ
ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีอยู่อำเภอเพ็ญอยู่ตำบลยังครับนี่
ตำบลสังแป้นจ้ะ
ตำบลสร้างแป้น
บ้านน้องพือจ้ะ
บ้านหนองผือตำบลสร้างแป้นครับอ่ะมื้อนี้เอาปุ๋ยเม็ดมาส่งเอื้อยเพิ่นใส่ปุ๋ยน้ำน้ำผมเบิดไปจักสุด
สุดที่สามนี่จ้ะ
สุดที่สามเนาะอ่ะก้อนหน้านี่มันมีปัญหาแนวไหน
มันเป็นใบน้อยๆเหลืองๆเป็นดอกลายแบบนี้จ้ะ
น้อยๆเหลืองๆแล้วก็มีแต่ตะดอก
จ้าเป็นดอก จ้ามันดอกหน้าแห้งหลายจ้ะ
ครับ งาก็เป็นงาแห้งมันบ่
จ้ะหล่นลงมา
อ่าเป็น เป็นงาแห้งเนาะ
หล่นลงมาเต็มอยู่นี่ล่ะปีปีนี้บ่ค่อยมีจ้ะ
อ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งตอนนี้ครับ อ่ะเบิ้งเบิ้งตอนนี้เบิ้งเบิ้งใบ
ค่ะ
แต่แต่ละหยิบใบเหลืองมันบอกเลย
จ้าใบเหลืองๆน้อยๆจ้า
วันนี้ใบ แหล่ ครับเบิ้งเขียวเลยแหล่ครับก้อนหนานี่ใส่ยาเร่งมันบอก
จ้าลูกลูกเขาใส่
ลูกเขาใส่ยาเร่งเนาะบัดที่นี่
จ้าเพราะว่าแม่บ่อยู่แม่บ่อยู่แม่เลยมาเปลี่ยนว่ามันนั่นบ่งามก็เลยมาเปลี่ยนใส่ยานำอาจารย์ลองเบิ่ง
ครับมันมันมันดีขึ้นจังไหนนี่
จ้าดีขึ้นอยู่จ้าที่งาแห้งมันก็บ่ค่อยหลายบ่ค่อยโลนลงนั่นแหมจ้ะใบเขียวงามดีจ้ะจ้า
อ๋อ งามบ่ ประทับใจบ่
จ้า
ดีใจบ่เห็นอย่างจังสิ
ดีใจจ้าบัดแม่มากรีดที่แรกก็บ่ได้เด้ล่ะอาจารย์
<laughs> ดีใจบ่ ครับครับครับที่แรกก็บ่ได้เนาะ
บัดนี้มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
แต่ตั้งแต่กี้เลยหันตั้งแต่อีแม่กี่ที่แรกเลยหันได้เทื่อละจากโล
มันได้สองร้อยกว่าโลนี่แหละบัดนี้มันสามร้อยขึ้นนี่แหละจ้ะ
มันได้สามร้อยกว่าเนาะ
สามร้อยเก้าสิบนี่แหละสามร้อยเก้าสิบนี่แหละสามร้อยเก้าสิบจ้ะ
สามร้อยเก้าสิบโอ้ยาที่เคยท่ายาลิงถ้าข้ามประท่ามันเหลืออยู่สองร้อย
จ้ะ จ้ะมันสิมันสิลดลง
วันนี้เขาเอาเอาเอาปุ๋ยตัวนี้แสดงว่ามาออกแสดงว่ามันออกสำคัญกับยาลิงเลยเนาะ
จ้าจ้ามันก็สิออกซ้ำกันกับประมาณกับยาเร่งแล้วก็เลยสั่งมาอีกชุดที่สามนี่แหละจ้ะ
อืม ครับอืมสุดยอดยางจากต้นนี่
ว่า มันก็ตายหลายบ่ประมาณบ่แม่นหกร้อย
มันห้าร้อยบ่